ถ้าพูดถึง เกจิอาจารย์สายเหนียวแห่งเพชรบุรีนะครับ ก็ต้องนึกถึง หลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ วันนี้เราจะพามาชมวัตถุมงคล รุ่นใหม่ๆของทางวัดนะครับที่จัดสร้างนะครับ และก็ มาดูกันว่ามี รุ่นเก่ายังหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าวัดเขาบันไดอิฐผมก็ไม่ได้มานานแล้วครับติดตามและรับชมนะครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ มาวัดหลวงพ่อแดงนะครับ นี่ครับ ทางวัดก็กำลังจะมีงานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ชมวัตถุมงคล วัดเขาบันไดอิฐนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีแบบใหม่ๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เราก็จะมากราบขอพรหลวงพ่อแดงก่อนนะครับ ถ้าเราจะปิดทอง ต้องมาปิด รูปหล่อท่านนะครับนี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคล ของ ทางวัดนะครับ อ๋อนี่ของ ที่ไหนนี่
รุ่นเศรษฐีเงินล้านปี 66อ๋อออกในนามของวัดทองนพคุณนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แต่ก็มีให้เช่าบูชาที่วัดเขาบันไดอิฐนะครับ น่าจะเป็นชุดใหม่นะครับนี่ เป็นรุ่นอะไรเศรษฐีเงินล้านนะทุกคน นี่มีชุดนี้ โอ้ชุดนี้ 6,000 แล้วก็มีเหรียญนี้ 5,000 นะครับ นี่มีชุด เนื้อชุดสามเหรียญเนื้อทองทิพย์อัปปาก้าทองแดง 1,000 นะมี3เหรียญ แล้วก็มีเนื้อเงินบริสุทธิ์ อันนั้น 2,000 นะครับ สติกเกอร์นะ80 บาทนะเศรษฐีเงินล้าน แล้วก็มีเหรียญนี้นะครับเหรียญ ละ200นะครับ พิมพ์ย้อนยุคแล้วก็เนื้อนวะ โลหะ400แล้วก็มีทองแดงรมดำ200ขาปิ่นโตนี่400นะครับ แล้วก็ชุดเนื้อว่าน300นะทุกคนนี่ชุดเนื้อว่าน ก็มีเนื้อขาปิ่นโตเลี่ยมกรอบแล้ว500นะ มีเนื้อพิมพ์นำเลิก500นะครับ มีผ้ายันหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนี้40 บาท แล้วก็มีเนื้อว่าน108นี้100นะครับ นี่ก็คือรุ่นเหรียญที่ระลึกรุ่นเศรษฐีเงินล้านปี66หลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะครับวัดทองนพคุณนะครับ ตู้นี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นของทางวัดนะครับ นี่50 บาท เป็น เนื้อผงนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จก็มีนะทุกคน นี่พระสมเด็จนี่100นะครับ ส่วนเหรียญนี้เหรียญละ300นี่เหรียญละ300ปีอะไรนี่ ปี56ขอปี56หรือ50เพื่อนๆดูให้หน่อย นี่ ปี40หรือเปล่า เหรียญปี40นี้300นะครับ นี่100 บาทนะครับ นี่ก็100นะสีดำลมดำ
มันก็ไม่เลี่ยมนะ
มีสติกเกอร์ด้วยนะทุกคน แล้วก็แผ่นยันนี้แผ่นละ100นะครับ โอ้เหรียญนี้สวย เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบชาติการ144 ปีนะครับ เหรียญสวยนะ เหรียญละ200อุ้ยสวยสวย เนี่ยเหรียญละ200นี่ให้ดูชัดๆเลย
เหรียญไม่แต่นี่ก็สวยนะครับ เหรียญไม่แต่
ไม่บางทีแบบบางคนหาสมเด็จมันเดียวไงแต่ ตัวนี้
นี่เหรียญละ200ครับ
ไป8 9 9 9
ก็มีเหรียญละ300นะครับ
เหรียญกู
เหรียญนี้400นะครับ
เอาหลวงปู่สององค์บางอย่างหลวงปู่สององค์
นี้200
ไม่เป็นไรไม่เห็น เหรอ
องค์ละ200
มันเข้า
พี่นี่ปีอะไรเหรอครับ
ชุดนี้เหรอปี 66
อ๋อปี66นะครับ
คู่หนึ่งแล้วก็อันนี้ถาดหนึ่ง อันนี้คู่หนึ่ง
อ๋อครับผม
ไม่แต่ เอาเลย เอาที่นี่
มีแต่หนึ่งมีแต่เท่าไหร่
ไม่แต่ร้อยหนึ่ง
โอ้นี่เป็นชุดเลยนะครับปี256นี้2,000นะครับ ชุดนี้
ลองไปไหน
ชุดนี้มี3เหรียญนะครับ
เงินไหน
ก็มีล็อกเก็ต หลวงพ่อแดงนี้ก็300 200นะครับ
100 200 300
อ๋อตามขนาดนะครับ
ตามไซส์ตามไซส์
ตามไซส์นะครับนี่100นี่200นี่300แล้วก็นี่เหรียญละ400นะครับ ก็เนื้อนี้300นี่200นะครับ แล้วแต่เนื้อนะครับทุกคน
วันนี้เดี๋ยวเท่าไหร่
นี่ก็คือวัตถุมงคลของวัดเขาบันไดอิฐในปัจจุบันนะทุกคน ก็มีรุ่นใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ส่วนรุ่นที่ ทันหลวงพ่อตอนนี้ที่วัดไม่มีเลยนะครับ ผมมาเที่ยวก่อนยังมีอยู่นะ หมดไปแล้วนะครับ
วันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับทุกคนก็ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ มาถึงนี่ก็เที่ยงนะทุกคน ไม่ได้พาขึ้นบน เขานะ แดดร้อนมากเลย เพราะว่าพาทุกคนมาบ่อยนะสำหรับวัดเขาบันไดอิฐนี่ โน่นตรงโน้นก็เป็นถ้ำ แล้วก็ด้านบนนะถ้าไม่มีรถก็เดินขึ้นไปนี่โอ้โห แดดร้อนๆไม่ต้องพูดถึง โอ้ลิงเยอะมากเลย มีถ้ำพระเจ้าเสือแล้วก็โบสถ์เมียหลวงเมียน้อย พระใหญ่ยอดเขานะครับ สำหรับที่ สถานที่ของวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับพาทุกคนเข้าถ้ำ อันในถ้ำก็เป็นพระนอนนะครับ นี่คือประทุนเรือที่สมเด็จพระพุทธเจ้าเสือ กษัตริย์กรุงศรีอยุธยา ทรงถวายให้พระอาจารย์แสงเจ้าวาดองค์แรกของวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ วันนี้ไม่ได้พาปีนเขานะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ แล้วลิงก็เยอะด้วย มาอัปเดตวัตถุมงคล รุ่นใหม่ๆของทางวัดเขาบันไดอิฐในปัจจุบันนะครับ นี่ครับทางวัดก็กำลังจะมีงานนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกอยู่นะเดือนนี้แหละเดือนนี้แหละผมจำไม่ได้ น่าจะประมาณวันที่14นี่แหละ ผิดถูกขออภัยนะเขาก็บอกอยู่จำไม่ได้ แต่ทางวัดก็กำลังจะจัดเตรียมงานนะครับ ใครมีโอกาสก็มาได้นะครับสำหรับงาน วัดเขาบันไดอิฐนะครับ มากราบหลวงพ่อแดงได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ